สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องดากับแม่นะคะ สวัสดีแม่เอาวังปะโอนปากกาละอละอจ้า แม่น้องดาก็ได้มาเล่นอยู่บ้านพ่อนะคะ เอมมี่กับน้องดาก็มาด้วยค่ะ บรรยากาศบ้านพ่อนะคะ นี่นะคะคุณตา นั่งมอง ลูก น้องดากับเอมมี่ป้าหมี และแม่น้องดาก็ได้ไปชมบรรยากาศประเพณีของแซนโดนตาอำเภอขุขันธ์ค่ะ นี่นะคะ แดดร้อนมากเลยค่ะทุกคน แต่ก็สนุกนะคะ
ให้ไปซื้อกล้วยตรงไหน
แม่น้องดาก็กลับมาจากตลาดแล้วนะคะ ก็เตรียมพร้อมห่อข้าวต้มค่ะ ห่อไม่เป็นหรอก แต่ก็ห่อไปเนาะ อะไรที่เราทำไม่เป็นเราก็ทำเนาะ ฝึกไว้เผื่อมาอยู่บ้าน พ่อน้องดาก็ย่างไก่ย่างตับนะคะ นี่นะคะ พร้อมที่จะไปใส่แล้วค่ะ ตอนเย็นๆค่อยไปใส่นะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะนี่นะคะ บรรยากาศหน้าบ้าน ความสุขเล็กๆน้อยๆของการมาบ้านนะคะ จะร่มรื่นเย็นสบายค่ะ ย่าก็มานั่งเล่นด้วยไหมจ๊ะ นี่นะคะ ก็มาดูป้ากาบเบานะคะ จะไปใส่นะคะ นี่ลุงสมซ่อมจักรยานหน้าบ้านของลุงสมร่มรื่นมากเลยค่ะ
พร้อมไปแซนโดนตาแล้ว ไปไหนกัน ไปใส่เบนเหรอ
ไปสำโรง
เออไปจูนโดนตาเว้ย
ไปไหนคะ
ไปใส่เบนค่ะ ไปใส่เบนยาย
ดูหน่อย
อยู่บ้าน ไป
ไปค่ะ ตรงนี้
ไม่ ยาไม่มีใครอยู่หรอกยาต้องไปดึกๆ มันไปแบบ เราตามสเมาเลย ลุยน้ำลุยโคลนลุยไพรตะดักแบน
ตอนนี้แม่น้องดาก็ถึงบ้านลุงแล้วนะคะ ลูกสาวลุงต้อนรับ ดักแบนเด้อพี่เทศค่ะ มาใส่แบนอยู่บ้านป้าหรือว่าบ้านลุงนะคะ บรรยากาศนี่นะคะ เตรียมพร้อมจะไปใส่ แบนอยู่บ้านย่าค่ะ นี่นะคะ
จะไม่โดนใช่ ด้วย ร้องสดเองเลย พ่อร้องสดเองเลยพ่อ พ่อ
ให้น้องดาขี่
เอ็งก็เลิกวะนะ
อันนี้ อันนี้ไปกินเองดีกว่า
จะไปใส่โดนตานะคะ
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวค่อยไปเปิดใกล้ๆดีกว่า เปิดตรงบ้าน
ไม่ใส่ถูกไหมลูก
เอามาใส่ให้โต้
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวคนทุ่มหรือคนตุ้ย มันส้มในคนทุ่มไรคนตุ้ย
เนาะแบบนั้น จะกินเองแล้ว ไปเก็บปลามาไม่ไม่ปิด
อาจนจะดักติดนี่คือ
เนาะแบบนั้น จะกินเองแล้ว ไปเก็บปลามาไม่ไม่ปิด
อาจนจะดักติดนี่คือ นี่ทำนี่จ้าเอาจ้าเด้อมีจ้าโอ้จ้ารอดนี่มีลูกคนใหญ่โมเด้อมาเก
โอ้ แม่ถ่าย
จ้าตู้
โรงอย่างสนอมเลยโมเด้โมง่าย
เออตามหมอโยตาม
โมสนุกงานเลยเจ้า
ได้เจ้า
เนี่ยสรเอลโมเตียโอ้โมง่ายนะ
ลอยโมปัน เลี้ยงก็น้ำส้ม
เออ
มีเพื่อนหรอก
ตอนนี้ก็กำลังจะไปบ้านห้วย ไปบ้านพ่อ ที่บ้านห้วยเลย
อยากกินน่ะ
<laughs>
อยากกินลูก
มาล่า
เขาไม่
เข้ามาหนึ่งอย่าง
เอาถือดีๆเลย
คว่ำไว้ คว่ำไว้
เดี๋ยวมันอยู่ล็อกเก็บไปแล้ว
เก็บไป หมากัดไหมอ่ะ กัด
ถอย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 หนักหนักหนักถอยถอย
นี่ทำไมช้าจังเลย
มาใส่ดนตาบ้าน พ่อนะคะ นี่มาจูนดนตาน้องดาก็นั่งตรงนี้สิลูก แม่กราบยายก่อน
อู้เหยียบไปแล้ว
แล้ว
จังเลยว้าย
ใจ เขารู้ใจว่า
เขารู้ใจจังเลยว่า
น้องดายิ้มกับตาด้วย
ร่วมเลย
เออ
มาร่วมเลย
รวมเนี่ยมัดเนี่ยนะ
อืม
เอ้ย
นักลมมากเขาเตะว่าโอเค
น่าสนใจอร่อยจ้ะ
ก็
มัดทักเต็ง
นะบอกมาสร่อยละทองดีมโนแล้วก็แม่ตรีคงวิเศษแม่สุนี
อะไร ไม่นี่ไอ้
นามสกุลอะไร
นั่นแหละ
พอเส้น
คงวิเศษเด้อนี่
อืม
ตาโดนเนี่ยคนเจ้าก็มันเสือสมองเอาเย้สมองหน้ากับมอร่วมเนี่ย
หมอเออหมอเราเคยบ้านหมอนะ
เออนี่ มันเคยบ้านมอแค่มันสลัดเอาไอ้นี่ก็โอ้ยบ้านเจียละอ้อเฮ้ยนะ
หมอ เอง
ก็ชมกันเรียกตาเด้อ
ถูกกันเรียก
ก็นะวันนี้
เองถูกปีนี้
สองปีนี้
ความซอหกหกได้
เออ
โต๊ะเปิดพัดลมหน่อยดึงขวาดึงฝั่งขวา
เออ
อะไรน้องดาจะกินหรอ ปีนี้ไม่ธรรมดานะพาลูกหลานมาจากกรุงเทพเลยนะ
เนี่ย จากกรุงเทพมา
เศร้าหล่อเลยหมง
สลอดาตามเพิ่นมันหมดเลย
เราออก
ไม่
หมดใต้ถึง
อืม
ได้แง่เราได้มาถึง
เออ
ตัก